สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมางานสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูง คอวเก้า ก็สิมีงานเพื่อนๆเขาเกิดมั่งจั่งซี้ล่ะครับ <laughs> มาพบปะโดนๆพบปะกันสักเทื่อหนึ่ง นี่ก็สิเป็นมหาแหล่เพื่อนฝูง คอวเก้า หลายคน นี่ก็สิเป็นคุณนายน้อยคนสวย <laughs> แล้วก็สิมีงานฉลอง ที่ผอ.สุขเกษมย้ายมาใหม่ ย้ายมาหนองบัวพิษนี่แหละ แต่ว่าก็ทันได้ย้ายมาดอก ก็อีกเป็นเดือนพุ่นละ คือ ร่วมกลุ่มกันหาเรื่องกินว่าซั่นเถาะ <laughs> นี่ก็สิมีงานวันเกิดนำเพื่อนๆก็สิ มีคนเกิดหลายคนอยู่
มาพบปะกันอ่ะ อันนี้ก็ นัดกันสิบเก้าเนาะ ผมก็เลยขอว่ายี่สิบนะบอกคุณนายน้อยเพราะลงไปยาว จริงๆแล้วจะมายี่สิบเอ็ดนะทีนี้ก็เลยต้องได้ลงมาก็ดี รวมกันแล้วได้เยอะมากนะครับ ส่วนผมนี่เป็นอนาคตอยู่นะแต่ท่านผอเขตหนึ่งนี่ ได้คำสั่งปฏิบัติงาน สองเดือนหรือยัง ประมาณสองเดือนแล้ว
ลงเลยปะ ครับ
อ่าสั่งนี่ก็ออกตอนนี้สมมุติอยู่ อ่าสมมุติอยู่ แต่เขาก็บอกว่าผมน่ะเป็นคนเขียนว่าใครจะย้ายไปไหนใน หนองบัวลำภูเราเนี่ยเนาะ แล้วก็มี โอกาสวันเกิด ของเพื่อนหลายๆคนสนับสนุนกันแล้วก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เอาต่อไปขอมอบโฆษกโฆษก
ครับดังนั้นก็โอกาสต่อไปก็เรียนเชิญท่านผอประเทศบาลเขตหนึ่งนะครับเชิญครับท่านผอครับได้ยินไหมครับ
เรียนท่านประธานนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ดีใจมากที่มาเราเห็นบรรยากาศแบบนี้ ผมเนี่ยมีงานคาอยู่ตั้งแต่วันที่สิบแปดวันก่อนรองอธิบดีมา มาจัดสรุปงาน ตอนเย็นจัดงานเกษียณให้กับข้าราชการในสำนัก แปดคน รุ่งขึ้นเมื่อวานนะครับก็เปิดงานอบรมเครือข่ายสองร้อยคนจากยี่สิบจังหวัด วันนี้เป็นวันที่จะปิดตอนบ่ายเนี่ยก็เลย บอกเขาว่าผมมีภารกิจสำคัญ แต่ไม่บอกว่ามาอะไรแต่ถ้าบอกว่าเป็นภารกิจมาพบเพื่อนเนี่ยเขาต้องอนุญาตแน่นอน แต่ก็ไม่ได้บอกเขาหรอก ก็เลยบอกให้มอบหมายชาวบ้านเขาทำหน้าที่แทน นิดเดียวครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าผมมาเป็นอะไรนะครับ สองเดือนที่แล้วยังเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่กรุงเทพครับ ก็มาทำหน้าที่นายบอกว่าให้มาเป็นผู้ในการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง ของเรานี่จะมีเขตเขาเรียกว่าเขตนะครับอยู่แปดเขต เขตเหนือเชียงใหม่พิษณุโลกก็รวมเก้าจังหวัดเก้าจังหวัดเป็นเขต เขต อีสานก็มีอุบลกับขอนแก่นครับอุบลเก้าจังหวัดขอนแก่นสิบเอ็ดจังหวัด ล่างลงไปก็เป็นเขตห้าเขตหกนะครับขึ้นอยู่กับสงขลาขึ้นอยู่กับสุราษฎร์ ขึ้นอยู่กับฝั่งตะวันตกคือกาญจนบุรีอีก เจ็ดแปด จังหวัดอยู่ฝั่งตะวันออก อันนี้ก็จะมีเขตมีมีมีหัวหน้าคือเป็นเขตนะครับคือผู้อำนวยการสำนักนี่แหละเขาเรียกว่าสำนักประชาสัมพันธ์เขตเขาเรียกว่าเขต เมื่อกี้คุยกับเพื่อนว่า เฮ้ยคือโตขึ้นสิใหญ่แต่เฮ้ยว่าคุ้มหลายจังหวัด ใหญ่อยู่แล้วล่ะเรื่องจังหวัดนี่ ใหญ่ขึ้นแต่ว่างบประมาณสิบเอ็ดจังหวัดนี่สู่ผอ.โรงเรียนคำแสนโรงเรียนเดียวก็บ่ได้ครับ มันก็คือตำรวจเนี่ยได้คือกันนะครับ เพิ่นไงว่าเบิ่งยังครับมาดูประชาสัมพันธ์จังหวัดสิบเอ็ดจังหวัดก็ฝากฝากเพื่อนอยู่หนองบัวก็มีพี่เอกชัยเกษียณปีนี้ผอ.ทรงศิริ กำลังจะให้ไปอยู่ที่อื่นนะครับไปไปทำงานที่ขอนแก่น มีวิทยุกับประชาสัมพันธ์กับโทรทัศน์นะครับวิทยุในสิบห้าสถานีโทรทัศน์อีกหนึ่งสถานีคือ เอ็น บี ที ผอ.หนองบัวพิษอยากไปถวายพระพร อยากเอากรรมการสถานศึกษาไป เพื่อนมศห้ารุ่น สุดท้ายอยากรวมตัวกันให้แม่ผองแม่น้อยแต่งชุดสวยๆแม่แอดนะครับอยากไปถวายพระพรออกโทรทัศน์เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต บอกผมจัดให้
ผอ.ประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นเราก็ เว้าแล้วเราก็ย่างลงมาทักทายเพื่อนฝูงควเก้า เราก็ว่าเรามางานนี้โดยเฉพาะเพิ่นว่า <laughs> เพื่อนฝูงมาจับไม้จับมือ ผมสิจับอยู่ดอก หั้งคาถ่ายรูปอยู่ <laughs> แต่ว่าจับมากันหลายรอบแล้วล่ะ วนจับกันอยู่นี่ งานก็หลายมาหลายคนอยู่ เป็นยี่สิบขึ้นเบิดละ มีแต่เพื่อน ควเก้า เพื่อนสีเพชร เราก็มักถ่ายรูปอยู่ผู้นี่ <laughs> มีเพื่อนเพื่อน หลายนั่นทั้งผู้หญิงผู้ชาย นัดได้ก็ประมาณส่ำนี้ละ แล้วก็ร่วมกันถ่ายรูป เดี๋ยวก็ถ่ายมุมนั้นมุมนี้อยู่นี่ไว้กำลังคึก โดนพ้อหน้ากันทีนึงก็ ร่วมกันถ่ายรูปจุดนั้นจุดนี้อยู่ วุ่นกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ไว้อ้อๆ เอาเพื่อความสุขของเพื่อนๆโดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่ง
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมในงานนี้ครับ
ไว้เอาะๆเป็นจั่งซี้ละ
ขอบคุณครับ
<laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อ สวัสดีครับ